คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีแนวทางมาใหม่จากขอนแก่นนะคะเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สูตรคำนวณก็จะตรงกับความฝันนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็เป็นคนที่ว่าฝันแม่นอีกคนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาคุณพี่กันนะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่
ครับ
ค่ะพี่
ได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะพี่
ครับ
คือคุณพี่อยู่ที่ไหนคะพี่
อยู่ที่ขอนแก่นครับอำเภอมัญจาคีรีรู้จักไหมครับ
อ๋อ อ๋อแอดไม่เคยไปเลยค่ะพี่
<laughs>
อ๋อ
ครับ
คือเห็นเมื่อเช้าคุณพี่โทรมาหาแอดบอกว่าอยากจะแบ่งปันแนวทางใช่ไหมคะ
แบ่ง ครับแบ่งปันแนวทางมันมีเลขสูตรกับเลขฝันบวกกันนะครับ
อ๋อเลขสูตรกับเลขฝันเนาะ
ครับ
แนวทางจากขอนแก่นเนาะพี่เนาะ
เลข เลขสูตรจะมีวิ่งบน ห้ากับสองนะครับ
วิ่งบนค่ะ
ห้ากับสองวิ่งตัวไหนก็ได้ครับเพราะว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเลขวิ่งสองตัวนี้ครับ
วิ่งบน
ห้าหรือสอง
ห้ากับสอง
วิ่งตัวไหนก็ได้ครับ
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
ห้าสอง
ห้าสอง
และสองห้านะครับตัวกลับกันสองห้า
ห้าสองสองห้าค่ะ
สามตัวครับทีนี้สามตัว
อ๋อสามตัว
หนึ่งห้าสองครับ
หนึ่ง ห้าสองค่ะ
หนึ่งห้าสอง และตัว ตัวรองก็หนึ่งสองห้านะครับ ตัวรองหนึ่งหนึ่งสองห้า
ตัวรอง หนึ่ง สองห้าค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งห้าสองคือตัวเน้นใช่ไหมคะ
ครับ แล้ว ตัวเน้นคือหนึ่งห้าสองครับตัวเน้นตัวตัวเด่นเลยครับหนึ่งห้าสอง
อ๋อ ค่ะพี่
แล้วก็ สองตัวก็ห้าสองนะครับ
สองตัวเน้นห้าสองเนาะ
ครับ แล้วก็มีตัวกันอีกหนึ่งตัวครับสี่เก้าสองกันหลุดนะครับสี่เก้าสองเนี่ย
สี่เก้าสอง
ครับ แล้วก็ เลขล่างครับทีนี้เลขล่าง
ตัวกันค่ะ เลขล่างค่ะ วิ่งล่างค่ะ
วิ่งวิ่งเก้าครับเลขล่างวิ่งเก้า
ค่ะพี่
เก้าสองครับจับคู่เก้าสองและสองเก้า
วิ่งล่างเก้า
เก้าสองและสองเก้าแล้วครับ
เก้าสองกับสองเก้าใช่ไหมคะ
ครับและจะมีตัวหนึ่งตัวกันก็เป็นสี่สองนะครับตัวเดียวจะกลับหรือไม่กลับแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ
กัน
เป็นสี่สอง
สี่สองสี่สองสองสี่ด้วยแหละพี่
นะครับ ครับครับเสร็จหรือยังครับเลขสูตร
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่
ครับแล้วก็มีเลขฝันนะครับผมจะเล่าความฝันให้ฟังฝันเมื่อคืนนะครับ
ค่ะ
แม่น้ำที่ไหนก็ไม่ทราบเป็นแม่น้ำใหญ่และกว้างนะครับแม่น้ำ ทีนี้ มองไปไกลๆก็เห็นว่าเอ้า มันอะไรลอยน้ำมา เป็นตุ๊บป่องตุ๊บป่องพอมาใกล้ๆมันเป็นหัวคนครับ
โอ้
เป็นหัวคนหัวผู้ชายสองคน
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าในฝันเขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
เราจะจมน้ำแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเขาร้องมา
ค่ะ
ทีนี้ ในฝันผมก็คิดว่าเอ๊ะ เราจะช่วยยังไงเราก็โดดน้ำว่ายน้ำไม่เป็นลอยน้ำไม่เป็นซะด้วยไม่รู้จะช่วยยังไง นะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเขามาใกล้ๆ เขาก็บอกว่าก็หาไม้มายื่นให้สิไม่ให้จำสิเขาก็บอกว่างั้น
อ๋อค่ะ
พอดีผมก็ลองมองเลยมองไปดูบนฝั่งก็เหลียวเห็นไม้ ยาวเหมือนกับไม้ไผ่นี่แหละ ผมก็เลยยื่นไม้ลงไปให้เขาจับ แต่ผมบอกว่า มันมีสองคนแล้วจะจับยังไงจะช่วยยังไงเขาก็บอกว่าเอาขึ้นพร้อมกันเลยเขาบอกว่าอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ผมก็เลยยื่น ยื่นไม้ไผ่ลงไปให้เขาหรือไม้อะไรนี่แหละยื่นไปให้เขา เขาก็เลยใช้มือคนละข้าง ไม่ไม่ไม่จับคนละสองมือนะจับจับคนละข้างจับคนละมือจับไม้อะที่ตรงที่ผมยื่นลงไป
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขา ก็ ลอยขึ้นมาผมก็ดึงเขาขึ้นมา ขึ้นมาบนฝั่งได้ เขาก็เลยขอบคุณมากๆไม่งั้นจม ตายแน่เพราะว่า เรือเรามันล่มเขาบอกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อืม เรือมาหาปลาทีนี้มันล่ม อ่าเรือมันล่มเรือมันแตกเขาบอกว่าอย่างเงี้ย พอดีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนประมาณตีสี่ครึ่งนี่แหละครับ
ค่ะพี่
นี่แหละจะให้ เอฟ ซี ตียังไงก็แล้วแต่ เอฟ ซี ตี
อ๋อ
ผู้ชายสองคน มองเห็นแต่หัว
ค่ะ
เพราะว่าเขาจมน้ำเนาะก็เลยเห็นแต่หัวสองหัว
ค่ะ
อืมเป็นหัวผู้ชายสองหัวเพราะว่าส่วนลำตัวเขามันก็จมอยู่ในน้ำลอยมาตามน้ำ ทีนี้ผมก็เลยยื่นไม้นั่นแหละไม้ยาวๆลงไปให้เขาดึงขึ้นมานะครับแล้วแต่
ค่ะพี่
เอฟ ซี จะตีว่าจะตีเป็นตัวไหน นะครับ
แล้ว แล้วพี่ตีได้ตัวไหนคะพี่
หัวมันก็หัวห้าหัวหกเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเขียนเลขฝันก่อนเนาะอันนี้เลขฝัน
อืม หัวมันต้องเป็นห้าหรือเป็นหกนี่แหละ
ค่ะหัวห้าหัวหกค่ะ
ครับ แล้วผู้ชายมันก็ต้องเป็นห้าอยู่แล้วผู้ชายสองคนก็คงจะเป็นสองหรือเป็น
เลขฝัน
อะไร แล้วก็น้ำน้ำมันก็ต้องเป็นหนึ่ง
อืม
แล้วแล้วไม้ที่ผมยื่นให้เขาจับมันคงจะเป็นหนึ่งเหมือนกันแหละไม้ยาวๆนะ
ค่ะ
ทีนี้คืน ถัดไปที่ผ่านมาวันสองวันนี่แหละ หรือมันจะต่องวดนี่แหละผมก็จำไม่ได้วันไหนมัน ฝันว่า เดินไปทุ่งนาไปหาว่าจะไปหา ขุดปู
อืม
ว่าจะไปหาขุดปูมากิน นะครับเดินไปตามทุ่งนาไปเรื่อยทีนี้ก็ไปเจอรูหนึ่ง
ค่ะ
ผมก็เลยใช้เสียมเนี่ยขุดขุดขุดลงไป
ค่ะ
พอขุดลงไปนิดหน่อยก็ดังอ้วกอ้าวมันเสียงอะไรปูมันทำไมถึงร้องแบบนี้
อืม
ทีนี้ผมก็เลยขุดลงไปเจอมันเป็นกบนะครับ
อ๋อ
มีกบอยู่สองตัวอยู่ในรูเดียวกัน
ค่ะ
ก็ได้ดึงออกมาโอ้ยกบอะไรทำไมถึงตัวใหญ่จัง ผมก็เรียกว่ามันกบเท่านี่วะในฝันนะครับมันตัวใหญ่
ค่ะ อ๋อ
นะครับได้สองตัว
สองตัวกบ
ก็เลยครับได้กบสองตัว
ค่ะ
ก็เลย เอากบมาบ้านเพราะว่า กลัวว่ามันจะกิน
อ๋อ <laughs> ค่ะ แล้วตีได้ตัวไหนคะ
ครับ กบมันก็เก้า นะครับสองตัวมันอาจจะเป็นเก้าสองสองเก้าหรือเก้าเก้ายังไงนี่แหละครับ
เก้าสองก็ตรงกับเลขล่างพอดีเนาะพี่เก้าสองสองเก้าค่ะ
ครับ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละไอ้สูตรนี้ผมได้มาเนี่ยได้มาจากญาติพี่น้องผม
ค่ะ อ๋อ
เขาตายไปแล้ว
แล้วสูตรของคุณพี่เข้ามากี่งวดแล้วคะพี่
ก็ตาย อะไรนะ อะไรนะ
สูตรของพี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
ที่ญาติทำนะเขาก็เข้ามาเจ็ดงวดแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะให้หลายหางกว่านี้
ค่ะ
ทีนี้ผมมาคัดออกคัดออก คัดออกบ้างเพราะว่ามันคนเราจะไปซื้อเยอะๆมันก็เปลืองตังค์เนาะ
ใช่เยอะ ค่ะเยอะเกินก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันค่ะพี่
ครับเออก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
จ้า
แต่ว่าผมมั่นใจนะครับงวดนี้ผมมั่นใจว่ามันพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับงวดนี้
อ๋อมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพี่เนาะ
พันเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
มั่นใจเลยจากคนล่าฝันขอนแก่นนะครับ
ค่ะ อ๋อคนล่าฝันขอนแก่นเนาะอ๋อค่ะ
ครับเรียกคนล่าฝันก็ได้ครับเพราะว่าชอบฝัน
จะเดี๋ยวจะเขียนหัวข้อว่าคนล่าฝันจากขอนแก่นมาแบ่งปันเนาะ
ขอนแก่นครับ
ค่ะ
ก็มันก็ไม่ห้าก็หกเนาะ ผมก็ตีได้หนึ่งห้าหก
ค่ะ หนึ่งห้าหก
หนึ่งหกสองหนึ่งห้าสองประมาณนี้แหละครับ
อ๋อหนึ่งห้าหกเนาะ
หนึ่งห้าหก
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
แล้วก็หนึ่งห้าสองนะครับ
ค่ะหนึ่งหกสอง
ครับมันก็ได้แค่นี้เพราะว่ามันไม่รู้จะตีตัวไหนหัวก็ห้าหกเนาะ
แล้วก็ หนึ่งห้าสอง
แล้วเขาอยู่ในน้ำอืมอยู่ในน้ำมองเห็นแต่หัวผุบผุบโผล่โผล่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ และความฝันของคุณพี่เคยเข้ามาตลอดไหมคะพี่
ครับเขาเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบที่จะเล่นหวยเท่าไหร่
ค่ะ
<laughs> ก็มีซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะพี่
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวโอ้ทำไมไม่ชัดเนาะ
ครับ
ก็วิ่งบนมีห้ากับสองนะคะพี่
ครับ
ค่ะจับคู่ได้มีห้าสองสองห้าค่ะ แล้วก็สามตัวมีหนึ่งห้าสอง
ครับ
ตัวรองหนึ่งสองห้าค่ะ
ครับ ครับ
ตัวกันสี่เก้าสองนะคะ
ครับ
วิ่งล่างเก้าตัวเดียวนะคะ แล้วก็จับคู่มี
ครับเออตัวเดียว
เก้าสองสองเก้านะคะ ตัวกันจะมีสี่สองสองสี่นะคะ
ครับ
แล้วก็เลขความฝันจะมีหนึ่งห้าหก หนึ่งหกสองแล้วก็หนึ่งห้าสองก็จะตรงกับไอ้สามตัวบนสูตรของพี่เลยเนาะพี่เนาะ
ครับครับ ผมมั่นใจมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์เลยครับงวดนี้
สงสัย อ๋องวดนี้มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ
ครับโชคดีนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ